สวัสดีจ้า เอฟ ซี มือนี่ก็ยุ่งเบิดมือเด้อค่ะ ไปนั่นไปนี่สิบอก เอฟ ซี เด้อว่าอีกระเทยนั่นของเมียมันก็อีกสามคดีเด้อจ้าเด้อ ใครที่คิดจะช่วยเหลือมันบอกเลยค่ะ อันนี้ของมันโดนเพิ่งเพิ่งจะสองโจทย์นะคะ เหลืออีกโจทย์หนึ่งนะคะ ส่วนเมียมันก็สามโจทย์ค่ะนะคะ แจ้งความไว้แล้วกันหมดอายุความ ภายในห้าปีนี้อีนมปลอมอีปลาจวดต้องโดนกับผัวมันด้วย นะถ้าผัวมันผิดมันก็ผิดด้วยละค่ะ เพราะเพราะว่ามันพากันขึ้นไปบุกรุกข่มขู่หมิ่นประมาทชี้หน้าด่าแวดแวดแวดใส่ร้ายใส่ความ ก็จะแจ้งเตือนควายทั้งหลายให้หูตาสว่างนะคะ ตอนนี้เป็นไงมันถึงต้องกลับมาดิ้นรนขายของ เพราะว่าเอาไม่รอดแล้วค่ะ จะหลอกลวง เอฟ ซี ขายของเดิมๆใครจะไปช่วยเหลือมันจัดโปรเหี้ยอะไรก็โปรหาค่าเงินฟ้องคนนู้นคนนี้นะวันนี้ฉันก็อยู่แถวๆศูนย์ราชการนี่แหละค่ะ ก็เอกสารมั่งอะไรมั่งนู่นนี่นั่นเนาะย้ายของมั่งนะคะ เอฟ ซี ก็จะอาศัยว่าเวลาขับรถนี่แหละแจ้งให้ เอฟ ซี รู้นะคะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้จะไปไลฟ์สดนั่งที่ออกกำลังกายเย็นๆเนาะกลางวันก็ทำธุระไปก่อนนะคะ เออ ก็บอกเลย ถ้าตอนนี้ยังเชื่ออีกระเทยเสินเจิ้นอีจอมเล่ห์เหลี่ยมนะคะกับไอ้โสโครกนั่นคู่มันคู่เหี้ยเลย คดีเริ่มรัวๆค่ะ เรื่องคดีเนี่ยมันไม่ได้จบง่ายๆนะคะ ถ้าศาลประทับรับฟ้องหรือท่านอัยการสั่งฟ้องมันมีกระบวนการประกันตัว กระบวนการต่อสู้คดีต้องเสียเงินเยอะแล้วมันโง่ๆอย่างมันมันต้องจ้างผู้รู้ ผู้รู้มันแพ้ดิฉันเยอะแล้วค่ะ นะคะ บอกแล้วว่าใครจะเล่นกับอีอึ่งอ่ะอย่ารังแกมันเงินมันแค่อาจจะน้อยกว่าจริง แต่ เอฟ ซี ของอึ่งเขาเข้าใจนะคะ เขาเข้าใจเขาให้อึ่งสู้และอึ่งก็สู้อ่าสมศักดิ์ศรีให้ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วคะและล่าสุดนี่ครับป้าส้มก็เห็นแล้วว่า โอ้ยอึ่งมันสู้จริง ๆ นะคะป้าส้มจ๋าสามคดีนะงานนี้ป้าส้มนั่งสวยๆสบายๆเลยค่ะ สงสัยมันจะไปรอป้าส้มในเรือนใหญ่ แล้วเคสของป้าส้มนะคะ เอฟ ซี อันนี้ส้มไหนส้มในนิทานนะคะ ส้มในดาวอังคารนะคะเขาเรียกว่าอ่าส้มเชงเม้งนะคะ <laughs> ส้มเชงส้มเชงเม้งนะคะเออไม่ต้องไปวนนะว่า เอ้ยมึงหมายถึงส้มไหนส้มเชงเม้งค่ะนะคะป้าส้มเชงเม้งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยค่ะว่าเมียมันโดนด้วยอีปาจวดโดนอีกสามคดี แต่อีซันเอาไว้ก่อนค่ะนะคะ ไว้ปลายปีค่อยเริ่มฟ้องนะคะ ให้มันไปรอในนู้นก่อนให้มันหมดตัวค่ะ สิ่งที่มันจะทำให้คนนู้นคนนี้หมดตัวชิบหายวายวอดมันเข้าตัวมันหมดละค่ะนะคะทำร้ายพระลูกพี่มันก็โดนภายในไม่นานก็จะต้องสึกใช่ไหมคะ ไม่มีที่อยู่เห็นไหมทำร้ายพระดีๆ ให้ไม่มีที่อยู่ให้ไล่ไปนู่นนี่แล้วยังตามราวีไม่จบผลสุดท้ายมันก็ได้คดีค่ะ ส่วนลูกพี่มันไอ้ล้นเหลืองเป็นไงคะตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหนล่ะ โดนจับสึกหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวอีซันเนี่ยเสร็จภารกิจ สามสี่ วันนี้นะอีซันก็จะไปดูนะคะ เอฟ ซี เจ้าค่ะ ตอนนี้อีซันก็มาอีกนี่แหละค่ะป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถวแถวศาลนี่แหละค่ะนะคะ ช่วงนี้ก็ขึ้นศาลแต่เช้าเสร็จแล้วเป็นโจทย์สวยๆนะคะ ศาลก็คำพิพากษามาแล้ว สิบสาม มีนานะคะ ถึงจะได้มาขึ้นศาลสกลอีกทีหนึ่งในฐานะโจทก์นะคะ ตอนนี้ก็ย้ำเลยนะคะว่าหลักฐานชัดเจนขนาดนี้มันจะแถไปไหน มันจะบอกว่ามันจะไล่ฟ้องนู่นนี่นั่นหรืออีนกกระเด้าลมมึงฟ้องกูมาเร็วๆหน่อยนะกว่าหมายจะถึงกว่าจะร่างฟ้องกว่าจะไต่สวนอีกห้าเดือน กว่าศาลจะรับหรือเตะตกถังว่ามึงโดนคดีกูก่อนนะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี เรื่องกฎหมายอย่าไปเชื่อไอ้กระเทยสนเจิ้นนะมันตอหลดตอแหลแล้วเป็นไงล่ะอ้อยละหุโทษไม่มีอะไรนะคะละหุโทษ แล้วตอนนี้ยังละหุอยู่หรือเปล่าคะโอเคนะก็พบกันนะ เอฟ ซี สิบสาม มีคอสำหรับกระเทยเซินเจิ้นส่วนเมียมันก็รอก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ